เอาเว้าจุดเริ่มต้นแหน่ว่าคิดจั่งใดล่ะจั่งรับจ้างทำข้าวสากอ่าที่แบบ
ธุร ธุรกิจเนี่ย เริ่มแรกเฮ็ดมาจักปีแล้วเนาะเดี๋ยวเด้อคิดก่อน
สามปี
สองสามประมาณสามปี เริ่มจาก มีคนมาถาม
อืม
เออเฮ็ดเพื่อแหน่เด้อจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
แล้วก็ประกอบกับตอนนี้มันมีโซเชียล
อืม
อืมเราก็เลยใช้สื่อโซเชียลเป็นประโยชน์ โพสต์หาลูกค้า
อืม
ก็ปรากฏว่ามีกระแสตอบรับดี ผู้ลางคนก็บ่สะดวก จะเป็นคนรุ่นใหม่ คนวัยทำงานบ่สะดวกที่จะเฮ็ด บางทีก็ติดงานติดการ
อืม
อืมบ่มีเวลาเฮ็ด บางทีก็เฮ็ดบ่เป็น ผู้ลางคนก็เว้าง่ายง่ายคือเฮ็ดบ่เป็นเลย
อืม
บ่รู้ว่าจะเอาอิหยังไปจั่งใดมาจั่งใดใส่หยังแหน่มีหยังแหน่ก็บ่รู้
อ่า
อืม
ก็เลยเฮ็ด
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
เอาปีแรกที่
ของธุรกิจนี้
ปีแรกเป็นจั่งใดคันจักรักลูกค้าจัก
ปีแรกก็รักเรื่องราคานี่ก็บ่กล้าตั้งราคาสูง เพราะว่าวัตถุดิบส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราไปส่งข้าวสาก
อืม
พี่น้องบ้านนั้นบ้านนี้ก็เป็นประเพณีเพิ่นก็ให้ของกลับคืนมาก็วัตถุดิบก็รู้สึกว่าจะบ่ได้ซื้อ
อืม
มากมายอิหยังก็ราคาก็บ่แพง พอมาปีหลังหลังวัตถุดิบมันก็ราคามันก็สูงขึ้นตามยุคตามสมัยเนาะ แต่ว่าปีนี้นี่วัตถุดิบทุกอย่างซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม จ้า
เพราะว่ารัฐบาล เอิ่นชุมชนเพิ่นประกาศหมู่บ้านต่างๆก็ประกาศว่าบ่ให้ไปส่งไปไปส่งข้าวสาก
จ้า
อืมก็เลยกลายเป็นว่าบ่ได้ไปยามพี่น้องบ่ได้ไปบ้านนั้นบ้านนี้คือเก่า
อืม
อืมเราก็เลยบ่ได้วัตถุดิบมาแลกเปลี่ยนกันมาก็เลยกลายเป็นว่าอ่าเราต้องไปซื้อวัตถุดิบทุกอย่าง
ซื้อเอง
ซื้อเองจ้าเริ่มตั้งแต่ใบตองพี่ล่ะจ้า
อืมเอาเราใส่อีหยังแหน่คันข้าวสากเพิ่นเพิ่นบ่องค์ประกอบมันแหมเพิ่นสั่งนี่เพิ่นใส่อีหยังแหน่ไป
ข้าวสากอะ หลักๆมันน่ะ
ใช่
หลักๆข้าวสากนี่ก็ต้องมีข้าวสุกข้าวสารอาหารแห้งพริกมะเขือเกลือปลาร้า
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวรถมาไหม
เอา
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเพิ่นไปก่อน
อืม
เดี๋ยวสิถามใหม่เดี๋ยวมันไปตัดเอาเด้อจ้า
อืมอืมตัดต่อเอาเด้อจ้า
คุยกันบ่บ่เกินบ่ถึงห้านาที
อืม
คุยกันไปเลยเรื่องหยังก็คุยกัน
เออ ยาวยาวยาว
คุยกันเรื่องคอนเสิร์ตพี่หนุ่ย
เอาเราเราเอาวัตถุดิบหลักๆนี่คือ
เออหลักๆก็คือมี
ส่วนประกอบ
ข้าวสุกข้าวสารนะฮะบักพริกบักเขือเกลือปลาร้า
จะเฝ้ามันมาอีกแล้วรถ
อ่า โอ้ยมันสิแล้วเป็นจักเที่ยบ่เนี่ย มีพี่แหวนด้วยมีพี่แหวนด้วย วัตถุดิบหลักๆก็มีบักพริกข้าวสุกข้าวสาร อ่าอาหารแห้งต่างๆกับบักพริกบักเขือเกลือปลาร้า พริกแห้งหอมแดงกระเทียมน้ำตาล ข้าวกระยาสารทขนมเทียนข้าวต้มขนม ผลไม้ ปลาแห้งปลาทอด ผู้ลางคนก็เอาวัตถุดิบที่บรรพบุรุษเจ้าของมากิน
อืม
เอ่อใส่แกมเข้าไปผสมกันเข้าไปมีหยังแหน่ก็ใส่ไปอย่างละเล็กละน้อย เออเข้าไปผู้ลางคนก็ แนวใดพ่อแม่มักกินจั่งซี้ก็เพิ่นก็เอามาเสริมให้เราย้านเราบ่มี
อืม
ย้านเราบ่ใส่ให้จั่งซี้ก็ได้ปลาแห้งกบแห้งส้มปลาน้อยได้เห็ด ได้เห็ดได้หยังต่างๆล่ะคิดพ้อหยังก็เอามาให้ใส่อะเราก็ใส่ให้นอกเหนือจากจากของที่เราใส่อยู่แล้ว อืมส้มหมูส้มปลาส้มวัวส้มปลาน้อย อาหารพื้นบ้านเรานี่ล่ะ ผลหมากรากไม้ก็ตามฤดูกาล อืมผู้ใดมักหยังมีหยังก็ใส่เข้าไปบักส้มโอบัก อันนี้ก็มีบักองุ่น
ค่ะมาเอานี่รสคัก
นี่ลูกค้าลูกค้ามารับสินค้านี่เอาขนมให้เนี่ยอ ลงรถมาให้สัมภาษณ์หน่อยเร็ว เนี่ยลูกค้ามารับของค่ะ อย่าเลื่อนรถหนีจากมุมกล้อง <laughs> ถอยกลับมา
สัมภาษณ์เฮียออแหละ
เนี่ยลูกค้ารายใหญ่ปีนี้เป็นปีแรก อะไรอะ
อาตีน้อย ห้าสิบบาทจ้ะ อ่ะน่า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 
อันนี้คือลูกค้าเย็นนี้มารับมารับขนม อันนี้เพื่อนมารับขนมขนมเทียนขนมข้าวต้มผัดพรุ่งนี้เช้าจะไปวัด
จะเอาไปบอกให้กลับไปโรงเรียนก็บอกว่าให้ลงมาไง
อาหารหน้าเลยกล้องไงโอ้ไม่เห็นหน้าเลย ออกแล้วไม่ไม่รอดหรอก นี่คือลูกค้ารายใหญ่
เฮ้ยไหนไหน
ใหญ่สุด
จัดไป เจ็ดสิบห้าสิบแล้วนะ
ฮะ
เอาเอามาเบิ่งฟังเสียงก่อนบ่คัดก่อน
เออมาฟังมาขัดมาขัดนิ้ว
ฟังเสียงซะก่อนถ้ามัน อุปสรรคเยอะแยะ
อ้าวลืมถามเลยใส่บอกซื้อขนมมาฝาก
อือฮึ
ไปตั้งร้อยเอ็ดขนมก็ไม่